มันมีความสุขกันเหลือเกิน นอนบนอิงบนหมอนแม่มันเลย บายจริงๆเลยนี่ เนี่ยพอเลี้ยงมาแบบนี้แล้วเนี่ย กะว่าเออ ตอนแรกกะว่าเลี้ยงมาสักพักใช่ไหม สักสี่ห้าเดือนจะเอามันไปไว้ที่กุฏิหลวงพ่อเนาะ เนี่ยพอเลี้ยงมันแบบนี้แล้วเราก็ผูกพัน เดี๋ยวพอวันที่จะเอาไปไว้ที่กุฏินะ ไม่รู้จะเป็นยังไงล่ะ เด็กมันเคยได้อยู่บายกินบายไง ดูมันอยู่กันจ้ะ ถึงแม่นั้น ด้วยความที่ว่ามันมีเคสติดติดติดกันเนาะ คิดจะพาไอ้จ่อยกับไอ้ตุ้งเหลียดไอ้ตุ้งแกวดเนี่ยไปทำวัคซีนนะคะ เพราะว่าเด็กมันอยู่ในบ้านไง แล้วมันอยู่รวมกับแมว ซึ่งแมวในบ้านแม่เอาของแม่นะ ไม่ใช่แมว ไม่ใช่แมวที่คอกนะคะ เด็กในบ้านแม่คือได้รับวัคซีนทุกตัวนะคะ ยกเว้นแมวที่คอกที่ว่าช่วยมาเนาะ ไอเด็กสี่สิบตัวนั้นน่ะ คือไม่ได้ เราไม่ ไม่รู้ประวัติ แล้ว แล้วอ้อยก็ไม่เคยได้พาพวกเขาไปทำนะคะ แต่เหมือนเนี่ย ไอ้จ่อยไอ้พวกเนี้ย อ้อยอยากให้เขาได้รับวัคซีนนะคะ เพราะว่าเราเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กๆ แล้วเดี๋ยวเกิดพอกลัวจะมาเที่ยวเป็นโรคอะไรอะ ไอ้ลำไส้อักเสบอะค่ะ ลำไส้อักเสบในหมาก็คือโรคหัดนี่แหละ หัดแมวอะ แต่มันเกิดในหมาไง ซึ่งไอ้โรคเนี้ย ถ้าพอเป็นแล้วมันโอกาสที่จะรอดค่อนข้างยากไง ถึงแม่นั้นไม่อยากให้ คือเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กๆนะ ไม่อยากให้มันเที่ยวเป็นอะไรไง ก็เลยอยากจะพาไอ้สามกุมารเนี่ยไปทำวัคซีนนะคะ เอฟ ซี ถ้าเกิดว่าท่านใดเมตตาจะช่วยเด็กสามกุมารนี้ให้อ้อยได้พาไปทำวัคซีนก็โทรหาอ้อยหรือว่าแอดไลน์อ้อยได้นะคะ คือจริงๆอ่ะมันถึงวัยแล้วไงที่จะต้องทำวัคซีนอ่ะ มันสามเดือนแล้วไงเนี่ย แต่ว่ามันก็ไม่ได้รับวัคซีนเลยสักตัวที แล้วก็เลี้ยงอยู่ในบ้านด้วย คือเหมือนเหมือนเข้าตำราที่ว่าเสียเล็กเสียเสียเล็กเสียน้อย เสียเล็ก เสียน้อยเสียยาก เสียมากเสียง่ายอ่ะ ไม่อยากให้มันเที่ยวเป็นอะไรไง เผื่อว่า ถ้าอ้อยตัดใจได้นะ อ้อยก็จะเอาไปไว้ที่กุฏิละค่ะ แต่เครียดนี่ พอพูดเรื่องจะเอาพวกนี้ไปไว้ที่วัดนะ คือเราเลี้ยงตั้งแต่เล็กๆไง แล้วเราก็ผูกพัน แต่พอจะเลี้ยงไว้ในบ้านก็แม่ พื้นที่ก็ไม่ได้กว้างขวางอะไรนักหนา บ้านก็บ้านเช่าเนาะ ทำใจลำบากมากเลยนี่ นี่มันก็โตขึ้นทุกวัน แล้วสามสาวทั้งนั้นเลยนะ ไอ้สามกุมารเนี่ย สมมุติถ้าจะเอาไปไว้ที่วัด เราก็ต้องทำหมันอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ก่อนจะเอาไปฝากไว้ที่กุฏิ สมมุติถ้าจะเอาไปที่กุฏิก็นวดค่ะ คงรอให้มันได้สักหกเดือนก่อนอายุ ถึงพอมันหกเดือนแล้ว มันจะวิ่งกลับบ้านถูกไหมปัญหา ไม่ใช่ว่าพอเอาไปไว้ที่วัด แล้ววันรุ่งขึ้นไอ้จ่อยเดินกลับมาบ้าน เพราะบ้านกับวัดมันห่างกันไม่ได้เยอะทีประมาณแปดร้อยเมตรเอง มันนอนน่ะน่าเอ็นดูนี่ แล้วคือมันอยู่แบบ คือมันอยู่ในบ้านนะมันก็สะอาดสะอ้านไงพวกนี้ มันได้อาบน้ำ มันได้ทาแป้งเห็บหมัด ถึงพอไปไว้วัดนี่ไม่รู้มันจะอยู่กันแบบไหนเนาะ เราก็พานคิดไปถึงนู่นอีก ทั้งๆที่แบบว่า ความตั้งใจในตอนแรกก็ว่าเออแค่ ช่วยมาให้มันรอดตาย มันได้กินนมกินอะไรก่อน เพราะตอนนั้นมันยังเล็กมากอะ่ะ เนี่ยพอเอามาเลี้ยงแล้วก็เป็นเวรเป็นกรรมของแม่อีกอะค่ะ ลำบากใจจังเลย ยังไงก็ ถ้าเกิดว่าท่านใดเมตตาจะให้ไอ้สามกุมารนี้ได้ทำวัคซีนก็โทรหาแม่หรือว่าแอดไลน์ได้นะคะ แม่ก็ขอบพระคุณล่วงหน้านะคะ